ธรรมะประจำวันนี้ขออาราธนาพระอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ ฐิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพ็ก อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นำเอาธรรมะที่พระอาจารย์ให้แก่ลูกศิษย์ในทุกๆวันออกมาเผยแพร่ โดยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยสื่อเสียงของพระอาจารย์เช่นเดิมนะครับ
ธรรมะรับอรุณวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบสองปีมะเสงกลิ่นดอกไม้ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้กลิ่นจันทนกลิ่นกฤษณาหรือกลิ่นกะลำพักก็ฟุ้งทวนลมไปไม่ได้ส่วนกลิ่นสับบุรุษฟุ้งทวนลมไปได้เพราะสับบุรุษฟุ้งไปทุกทิศพระพุทธพจน์นี้มาจากขุททกนิกายธรรมบท พระไตรปิฎกเล่ม ยี่สิบห้า ทรงเปรียบเทียบระหว่างกลิ่นธรรมดากับกลิ่นแห่งสับบุรุษ คนดี ส่วนที่หนึ่งกลิ่นธรรมดาไปทวนลมไม่ได้ ดอกไม้ จันทนกฤษณากะลำพักเป็นกลิ่นทางวัตถุฟุ้งไปตามกระแสลมเท่านั้นมีขีดจำกัดทางกายภาพส่วนที่สองกลิ่นสับบุรุษฟุ้งทวนลมได้กลิ่นสับบุรุษหมายถึงชื่อเสียงความดีคุณธรรมที่แผ่กระจาย บารมี ที่ไม่มีขวางกั้นฟุ้งไปทุกทิศ หมายถึงเกียรติคุณแพร่ไป ไม่มีพรมแดนไม่ถูกจำกัดโดยกาละและสถานที่เหตุผล ที่ กลิ่นสับบุรุษฟุ้งไปได้ไกลกลิ่นธรรมดากลิ่นสับบุรุษอาศัยวัตถุอาศัยคุณธรรมฟุ้งตามลมฟุ้งด้วยพลังบุญจางหายตามเวลาคงทนถาวรถูกจำกัดด้วยระยะทางแผ่ไปทั่วโลกธาตุพระพุทธพจน์สนับสนุนนะ ผู้ปดผู้คนโห ปฏิวาตเมตินะจนโนธนำตะคมบลิกาวาสตาลูคนโหปฏิวาตเมติสัพพาทิสาสพปุริโสปวยติกลิ่นดอกไม้ย่อมไม่ฟุ้งท่วนลมไปกลิ่นจันทน หรือกลิ่นกระลำพักก็เช่นกันแต่กลิ่นแห่งสับบุรุษย่อมฟุ้งทวนลมไปสับบุรุษย่อมยังกลิ่นนั้นให้ฟุ้งไปทุกทิศสิ่งที่จัดเป็น กลิ่นสับบุรุษหนึ่งกลิ่นแห่งศีลความประพฤติดีทางกายวาจาสองกลิ่นแห่งสมาธิจิตใจสงบมั่นคงสามกลิ่นแห่งปัญญาความรู้แจ้งในธรรมสี่กลิ่นแห่งเมตตาความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์อานิสงส์แห่งการเป็นสับบุรุษผู้ที่มี กลิ่นสับบุรุษจะเป็นที่เคารพนับถือของมนุษย์และเทวดา มีผู้คนศรัทธาเลื่อมใสโดยไม่ต้องโปรโมทตนเองคำสอนและการกระทำ แพร่หลายโดยอัตโนมัติเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับอนุชนรุ่นหลังวิธีสร้าง กลิ่นสัปบุรุษตามหลักสังคหวัตถุ สี่ หนึ่ง ทานให้ปันสิ่งของและความรู้ สอง เปยยวัชชะ พูดจาไพเราะ สาม อัตถจริยา ประพฤติประโยชน์ สี่ สมานัตตา วางตัวเหมาะสม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า คุณธรรมคือกลิ่นหอมอันแท้จริง ที่สามารถทะลุผ่านทุกอุปสรรคและขยายไปได้ ไม่มีที่สิ้นสุด ต่างจากกลิ่นหอมทางวัตถุที่ต้องอาศัยเงื่อนไขทางกายภาพ ดังพุทธวจนะสรุปว่า ผู้มีศีลธรรมเท่านั้นที่มีกลิ่นหอมอันแท้จริง กลิ่นหอมนั้นฟุ้งไปในทิศทั้งปวง แม้ทวนลมก็หอมฟุ้ง ด้วยอานุภาพแห่งคุณธรรม ขุททกนิกาย ธรรมบท กลิ่นดอกไม้ไม่ท่วนล้ม กลิ่นจันทนพรหมก็ไม่ไป กลิ่นคนดีฟุ้งไกลๆ เพราะคุณธรรมแผ่ทุกทาง พระอาจารย์ณรงค์ศักดิ ทิตสีโล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุภูเพ็ก อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร